กำลังแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวจะไปงานเปิดตัวนะคะ เพอร์พีช ของคุณอั้มพัชราภาค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าโจทย์ที่ให้กับช่างแต่งหน้าวันนี้นะคะ คือจะต้องแต่งหน้าให้สวยกว่าคุณอั้มพัชราภานะคะ ช่างทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
<laughs> สู้ค่ะวันนี้เพราะว่าจะได้เจอคุณอั้มพัชราภาแล้วก็พี่เอศุภชัยนะคะ ที่งานเปิดตัวนะคะ รอติดตามชมเลยค่ะว่างานจะอลังการขนาดไหนค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันเปิดตัวของโปรเจกต์ เพอร์พีชไฟเบอร์ นะคะของพี่อั้มพัชราภาแล้วก็พี่เอศุภชัยค่ะ แล้วก็พวกเรานะคะทุกๆคนก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ จะได้เจอพี่อ้ำพี่เอแล้วค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเลยในวันนี้นะคะ
ดูตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้เจอพี่อ้ำกับพี่เอนะคะ พี่เอเป็นไอดอลเลยค่ะ ในการลดน้ำหนักด้วย
โปรเจกต์นี้มีแต่คำว่ารวยเท่านั้นค่ะ รวยทางเดียวจริงๆค่ะ
ตอนนี้ซ้อมรวยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มางานเปิดตัวพี่อั้มพัชราภาค่ะ แล้วก็พี่เอศุภชัยได้ร่วมงานเนี่ยค่ะ กับพี่อ้ำพี่เอดีใจมากๆเลย นี่เป็นครั้งแรกที่จะมาเจอพี่อ้ำพี่เอนะคะ วันนี้สวยกันทุกคนเลย
ค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ได้มางานพี่อ้ำพี่เอ เปิดตัวพี่อ้ำพี่เอเป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของ เพอร์พีชไฟเบอร์ เลยค่ะ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาในงานแบบนี้นะคะ แต่พอได้เข้ามาปนันชิตาเท่านั้นแหละค่ะ ได้เป็นเกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เราตื่นเต้นมากค่ะ อีกประมาณ 10 นาทีเราก็จะเจอพี่อ้ำพี่เอนะคะ ซึ่งเป็นดาราในดวงใจที่เราติดตามทั้งสองคนมานาน ไม่คิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้ได้ร่วมงานกับพี่อ้ำพี่เอนะคะ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยเราตัดสินใจไม่พลาดแน่นอน
คือต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบไม่ฟาดไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ เพราะว่าเพอร์พีตัวเนี้ยเป็นตัวที่พี่อ้ำพี่เออะทานเองจริงๆแล้วแบบเห็นผลชัดเจนมาก คือถ้าไม่ฟาดโปรเจกต์นี้ก็ไม่รู้จะฟาดโปรเจกต์ไหนสำหรับใครที่อยากร่วมทีมกับ 168 ก็เข้ามาร่วมได้เลยนะคะ เพราะว่าทีมเราอะ the best มากจริงๆนะคะ
ที่เราเองก็คือบึ่งมาจากลพบุรีเลยจ้ะทุกคนค่ะ คืออยากมาเจอพี่เอพี่อ้ำตัวจริงมากๆ แล้วโปรเจกต์นี้คือเด็ดสุดตรงที่ว่าพี่เอพี่อ้ำลองสินค้ามาเอง พี่เอเนี่ยลดไปแล้ว 20 กิโล ส่วนดิฉันเองทานมาก่อนพี่เอค่ะ ลดแล้ว 24 กิโล แล้วก็กำลังลดลงเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นทีมเราเนี่ยมั่นใจมากถึงขนาดซัดไปเกือบ 2 ล้านเลยค่ะกับโปรเจกต์นี้
ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานนะครับปนันชิตา Celebrate with Brand Ambassador 2022
สวัสดีนะคะ ครอบครัวปนันชิตาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ประสบความสำเร็จกันอีก ก้าวหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ที่ได้คุณอั้มพัชราภาแล้วก็พี่เอศุภชัย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวปนันชิตา
ตาจะไหลอะปลื้มอะน้องเอไม่เคยได้มายืนอยู่บนเวทีแบบนี้แบบว่า
คือพี่เอดีใจมากต้องบอกเลยว่าวันนี้ว่าพี่เอดีใจเพราะว่า
ใช่ไหม
เขาได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเขาเบียดอั้มพัชราภาแล้ว
นางบอกว่านางอ่ะตื่นเต้นนางดีใจว่ามีคนเห็นคุณค่าของนาง คุณหน่อยจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาดีใจมาก
อ๋อ
พี่เอสัญญากับทุกคนเลยนะคะว่าพี่เอจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังพี่ให้พี่เอมา 5 บาทเดี๋ยวพี่จะคืนไป 50,000 ล้าน
ไม่คิดว่าพี่อ้ำกับพี่เอจะเมตตาแบรนด์ปนันชิตาขนาดนี้ มันตื้นตันแบบบอกไม่ถูกอะค่ะแต่มีความรู้สึกว่ามีผู้ใหญ่เมตตาพวกเราทั้งแบรนด์อย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะที่ยอมรับอ้ำมาเป็นครอบครัวด้วยนะคะ เราสองคนก็ จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในเรื่องนี้ค่ะ ก็เราก็ขอฝากนะคะเราสองคนนะคะฝากตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะที่ เราได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้เราทานเองด้วยที่ลองทานก่อนที่เราจะ
เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะก็ฝากแล้วนะคะเราเป็นครอบครัวปนันชิตาแล้วนะคะ